อยู่ไปถอยฟาดอยู่เก้าปีนี่ <coughs> แล้วกิเลสได้ขาดสะบั้นลงในพรรษาสิบหก วันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันสี่ร้อย เก้าสิบสามบนหลังเขาวัดดอยธรรมเจดีย์จังหวัดสกลนครเราลืมเมื่อใดเป็นฟ้าดินถล่มเพราะกิเลสกับจิตที่มันติดพันกันมาตั้งกี่กับกี่กัน สัตว์โลกทลายตายกองกันอยู่นี่เพราะกิเลสพาให้เกิดให้ตายเพราะกิเลสขาดสะบั้นลงไปแล้วไม่มีอะไรจะมาตายกองกันอีกนี่จะพูดว่า <coughs> ญาณัญจะบรรเวรสนังอุดปานีความรู้ความเห็นอันเลิศเลอได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราไม่ผิดดังพระพุทธเจ้าทรงประกาศท้าทายแก่เบญจวัคคีย์ว่าญาณัญจะปรเบรสนังอุดปานีความรู้ความเห็นอันเลิศเลอได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราตถาคต อกุปปาเมวิมุตติ ความหลุดพ้นของเราไม่มีการกำเริบแล้วอายมันติมาชาติชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราตถาคตนาทิดานิปุรัปปโวต่อไปนี้เราตถาคตจะไม่กลับมาเกิดอีกแล้วนี่เป็นการประกาศให้เบญจวัคคีย์ทั้งห้าฟัง ผู้ที่รับฟังก็ได้สักขีพยานยันขึ้นมาในขณะนั้นคือพระอาญาโคณฑัญญะ ได้สักขีพยานคือว่าในคำบาลีท่านพูด สม่ำเสมอพูดธรรมดาธรรมดา ไม่เหมือนผู้ปฏิบัติพูดผู้ปฏิบัติมันเผ็ดร้อนพูดรู้ขึ้นมารู้อย่างเผ็ดร้อนเวลาพูดออกมาก็ออกออกมาอย่างเผ็ดร้อนพระอัญญาโกณฑัญญะท่านได้สักขีพยานมาจากพระพุทธเจ้าว่า <coughs> ยังกิจิสมุทัยธรรมังสัมมาตังนิโรธรรมัง สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่เกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับเป็นธรรมดานี่เป็นภาษานิ่มนวลภาษาสม่ำเสมอภาษาเป็นกลางๆสำหรับที่ปริยัติท่านแสดงออกมาแต่ภาษาของผู้ปฏิบัติที่ไปเจอกับข้าศึกศัตรูอย่างหนักอย่างหน่วงอย่างไม่เคยคิดเคยคาดเคยฝันไปเจอกันเจออย่างจังๆเวลาซัดกันก็ซัดอย่างจังๆผลเกิดขึ้นมาก็ว่ายังเจจิสมุทัยธรรมังสัมปันตังนิโรธรรมัง สิ่งใดก็ตามเกิดแล้วดับทางด้านนั้นสิ่งที่ไม่ดับคือธรรมชาติที่ท่านรู้ท่านเห็นอยู่เวลานั้น โสดาปัตติผลขึ้นแล้วนั่นแหละตัวไม่ดับคือตัวนั้น สิ่งใดก็ตามเกิดแล้วดับทางด้านแต่ธรรมชาตินี้ไม่ดับจะถึงนิพพานเป็นธรรมชาติไม่มีคำว่าดับนี่ตัวยืนยันกันนอกจากนั้นดับอะไรก็ตามเกิดแล้วดับทางนั้นแต่ธรรมชาตินี้จะถึงนิพพานไม่ดับเป็นธรรมชาตินี่ให้พากันฟังเสียเข้าใจไหมนี่แหละพระอัญญาโกณฑัญญะ ได้รู้เห็นธรรมอย่างนี้แหละ เทศสอนมาจนขนาดนี้เราก็ปฏิบัติของเราเต็มกำลังความสามารถสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่มีผิดมีพลาดคำว่าศาสนาองค์เอกจะไม่มีผิดมีพลาดในการแนะนำสั่งสอนสัตว์โลกเลยจึงเรียกว่าสวากขาตธรรม เราที่สวดมนต์อยู่ทุกวันนี้ก็สวากขาโตภควตาธัมโมตาละ เราย่นลงมาแล้วเรียกว่าสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วให้ปฏิบัติตามเถิดมรรคผลนิพพานคงเส้นคงวาหนาแน่นเป็นอาการลิโกทำบาปได้บาปทำบุญได้บุญ จึงเรียกว่าเป็นอากาลิโกเหมือนกันดีเราทำไปความดีงามจะเป็นของเราตลอดไปเลยจนทั้งถึงนิพพาน พากันตั้งใจพฤติปฏิบัตินะอย่าเอาพากองทัพกิเลสไปเหยียบหัวพระพุทธเจ้าเหยียบหัวธรรมที่ท่านสอนไว้ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะ <coughs> ตีแล้วมันตีต่ำๆแล้วมันสูงมันเหยียบหัวพระพุทธเจ้านะไม่ใช่เล่นๆนะ มันทะนงตัว ว่าตัวเก่งกว่าศาสดาองค์เอกขั้นสุดท้ายก็จมคือพวกเราที่เก่งๆนั่นแหละ พากันตั้งใจประพฤติปฏิบัตินะถ้าพระพุทธเจ้าคงเส้นคงวาหนาแน่นใครปฏิบัติเมื่อไรได้ผลตามที่ปฏิบัติไม่เป็นอื่นไปเลยจึงเรียกว่าสวากขาธรรมตรัสไว้ชอบแล้ว ให้พากันจำ นี่ก็เรามาพูดนี่พูดออกมาถอดจากหัวใจมาพูดพี่น้องหลายฟัง เราไม่สงสัยมรรคผลนิพพาน แต่ก่อนเราก็หามรรคผลนิพพานเรียนหนังสือไป ว่าท่านแสดงเรื่องมรรคผลนิพพานก็สงสัยไปสงสัยไป มรรคผลนิพพานจะมีจริงๆหรือไม่นะไม่นะถ้าหากว่าเราปฏิบัติ เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วมรรคผลนิพพานไม่มี ตามที่สอนไว้แล้วมันก็เสียประโยชน์เสียเวลาเวลาเปล่าๆนี่ท่านผู้ใด ที่มายืนยันว่ามรรคผลนิพพานมีอยู่ ให้เราฟังเราจะมอบกายถวายตัว ต่อท่านผู้นั้นแล้วจะปฏิบัติเอาตายเขาว่าให้ได้มรรคผลนิพพานมาครองก็เข้าถึงหลวงปู่มั่น ท่านก็จี้ลงเลยท่านหาอะไร มรรคผลนิพพานต้นไม้ภูเขาไม่ใช่มรรคผลนิพพานไม่ใช่กิเลสนี่ ก็จนกระทั่งครอบโลกธาตุดินฟ้าอากาศสามเดือนโลกธาตุไม่ใช่กิเลสไม่ใช่มรรคผลนิพพานกิเลสแท้มรรคผลนิพพานแท้อยู่ที่ใจนั่นท่านว่ากันนะให้ท่านชำระโลกนี้ด้วยจิตตภาวนาพระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยการภาวนาสาวกทั้งหลายตรัสรู้ด้วยการภาวนาพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิของพวกเรานี่ที่เรานับถือกราบไหว้บูชาทุกวันนี้เกิดจากภาวนาไม่ใช่เกิดจาก หมอนขาดเสื่อขาดนอนอยู่เฉยๆมีแต่เย็บเสื่อเย็บหมอนนอนวันยังค่ำเสื่อก็ ก็ขาดหมอนก็แตกใช้ไม่ได้ละ อันนี้ให้ปฏิบัติอย่างนี้ก็ได้เป็นสาระของตัวเองแล้วก็เป็นสาระของอื่นขึ้นมาดังที่เห็นนี่แหละอย่างสาวกทั้งหลายท่านว่าเป็นสาระคัจฉามิของเราท่านเป็นสาระของท่านเรียบร้อยแล้วแล้วก็ว่าเป็นสาระของโลกพระพุทธเจ้าก็เป็นสาระของโลกเรียบร้อยแล้วจึงได้เป็นสาระของโลกเราก็ทำสาระของเราให้เต็มเดียวแล้วก็ไปสอนลูกสอนหลานให้ได้ผลได้ประโยชน์ต่อไปนะอย่าอยู่เฉยๆ นี่ปฏิบัติมาอย่าง เรียกว่าเอาเป็นเอาตายเขาว่าพอไปถึงพ่อแม่ครูอาจารย์บ้านประกาศออกมาเรื่องมรรคผลนิพพานบอกว่านี่ได้นี่ได้แบมือออกมาว่าเห็นไหมมรรคผลนิพพานหรือตาบอดท่านจะว่าอย่างนั้นแหละแต่ท่านไม่ว่า เราก็ฟังถึงนั้นชัดเจนแล้วทีนี้ก็พอกลับมาจะไม่ถึงที่พักเลยว่าไงวันนี้ เราตั้งใจไปหา หลวงปู่บ้าน ถ้าแสดงมรรคผลนิพพานไว้ด้วยสวากขาตธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้วเราไม่ชอบไม่ชอบใจเราเราเชื่อธรรมพระเจ้าหรือไม่เชื่อเชื่อว่ามรรคผลนิพพานมีอยู่หรือไม่เชื่อทางนี้ขึ้นเลยเอาตายเขาว่าเชื่อเต็มเดียวแล้วนั่นแหละฟังเทศน์หลวงปู่วันมาแล้วบอกเอาตายเขาว่าเลยตั้งแต่บัดนั้นก็ตกนรกทั้งเป็น ฟาดตายเขาว่าเป็นเวลาเก้าปี นี่แหละกิเลสจะได้ขาดสะบั้นลงจากหัวใจบนหลังเขาวัดดอยธรรมเจดีย์วันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามตั้งแต่วันนั้นเปิดโลกหมดเลยโลกธาตุไม่มีอะไรปิดบังหัวใจดวงนี้ได้ที่ปิดบังก็คือกิเลส นั่นแหละตัวมันมืดมันบอดมันปิดได้หมด ภูเขาทั้งลูกมันก็ชนได้โดนได้ แต่จิตใจที่สว่างจ้าแล้วไม่โดนอะไรขึ้นชื่อว่าบาปว่ากรรมว่าสิ่งที่เป็นภัยต่อใจแล้วไม่โดนพลิกแพลงพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงหลายสารแปดโคมหลีกได้หลีกได้ทางนั้นแหละพากันตั้งใจพึ่ปฏิบัตินะ เวลาที่ศาสนาคลึไปหมดแล้วเหลือล้าสมัยไปเลยที่มันยุมันมันทันสมัยก็คือกิเลสตัณหา ยิ่งพากันกำเริบเสริมสารต่างคนต่างสร้างส่งเสริมขึ้นมาอันนั้นดีอันนี้ดีมีแต่เครื่องหลอกโลกตาบอดที่ให้ดี วิ่งตามมันนะ ฟังเสียงธรรมบ้างสิ ธรรมพระพุทธเจ้าท่านสอนท่านสอนท่านหลอกใครไม่มีหลอกใครแต่กิเลสหลอกทางนั้นมาจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายของกิเลสหลอกทางนั้น ธรรมนี้มาจากตระกูลใดแต่องค์ศาสดาพระองค์แรกมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้เป็นสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบบทให้ตั้งใจปฏิบัติไม่หลอกใครมีแต่เราหลอกเรานั่นแหละ ฟังธรรมท่านแล้วเชื่อธรรมท่านแต่ไม่เชื่อเราหลอกตัวเองแล้วเชื่อตัวเองแหละที่นี่เออนี่เป็นไงวันนี้เด็ดเหนื่อยนะไอ้นั่งภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆไม่จบเออฟังเสียงดังครอกข้อบนหมอนนั่นแหละกิเลสมันกรอบลงหมอนกรอบลงเสือเวลาจูเข้า ห้องพระที่ฟังเสียงร้องแกกแกกแกกเหมือนเหมือนหมาติด อะไร เหมือน เหมือนจูงหมาใส่ฝนถ้าสลายเคยเห็นจูงหมาใส่ฝนไหมถ้าไม่เคยเห็นจูงหมาใส่ฝนมันร้องไว้ไปถึงบ้านเวลาฝนตกแล้วจูงหมาใส่ฝนนี่มันจะร้องแกกแกกนี่เราขี้เกียจขี้ค้านภาวนาก็ร้องแกกแกกเหมือนหมาตัวนี้พาเข้าใจนะถ้าไม่อยากเป็นหมาตัวนั้นอย่าร้องแกกแกกฟาดมากิเลสขาดสะบั้นลงไปเสียงร้องแกกแกกจะเป็นเรื่องของกิเลสร้องแกกแกกมันสู้เราไม่ได้ไอ้เสียงเราร้องแกกแกกแต่ก่อนนั้นหมดไปแล้วเสียงหมาจะร้องแทนร้องแกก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 ขึ้นมาพระอาจารย์มาตั้งใจปฏิบัติอย่าทำหลอกเราแหละทำเล่นๆไม่ดีศาสนาไม่ใช่พุทธเจ้าศาสนาองค์เล่นนะศาสนาองค์เอก ไม่มีใครเอกยิ่งกว่าศาสนาของเราทำธรรมมาสอนโลกเอาแต่ทำตัวขันธธรรมตัดไว้ชอบแล้วจะได้ทั้งนั้นทุกขั้นทุกภูมิเขาทำจนกระทั่งถึงนิพพานไม่มีธรรมโกหกแฝงอยู่เลยแต่เรามันมีแต่กิเลสตัวโกหกถ้าจะประกอบความภาคความเพียรไม่อยากทำให้กิเลสหลอกเอาหลอกเอาหลอกเอาสุดแท้แล้วตายเปล่าพอตายแล้วก็นิมนต์พระมากุศลธรรมมา อยู่ใน อะไรนะตั้งแต่เวลามีชีวิตอยู่ไม่สนใจนั้นเวลาเข้าในโลงผีแล้วนั่นจึงนิมนต์พระมากุศลธรรมมากุศลธรรมหลวงตาบัวก็ถูกเขานิมนต์ไปกุศลาเหมือนกันแต่ก็ไปตามเขาเขาว่ากุศลา ยายที่ตายแล้วไปไหนได้วะเอออีตาที่ตายไปไหนได้ตัวเองก็ไม่รู้ว่าตายแล้วจะไปไหนแล้วจะไปถามเขาอื่นให้รู้ได้ยังไงมันไม่รู้นะให้ถามตัวเองเถอะตั้งแต่บัดนี้ ฟาดลงไปสร้างบุญสร้างกุศลเมื่อสร้างบุญสร้างกุศลหัวใจแล้วนี้ไม่ต้องถามใคร อืมมันจ้าอยู่ในหัวใจพูดชัดๆอย่างเรานี่เราไม่สงสัยเรื่องตายแล้วจะไปเกิดที่ไหนหายสงสัยแล้วตั้งแต่กำดำกำขาวมาออกปฏิบัติทีแรกล้มลุกคลุกคลานตั้งสติไม่อยู่น้ำตาร่วงอยู่บนภูเขาเราก็เคยมาเล่าให้พี่น้องหลายฟังสู้ กิเลสไม่ได้กระแสกิเลสมันรุนแรง กระแสของอรรถของธรรมของสติปัญญาไม่ทัน สู้มันไม่ได้ล้มเหลวล้มเหลวล้มเหลวน้ำตาร่วงอยู่บนภูเขานั่นแหละที่เป็นทำให้เกิดโกรธเกิดแค้นเกิดแค้นในกิเลสภายในตัวของเราเป็นธรรมนะเกิดแค้นโกรธแค้นในผู้หนึ่งผู้ใดเป็นบาปเป็นกรรมทางนั้นแต่เวลาโกรธแค้นในกิเลสซึ่งเป็นภัยต่อตัวของเราเองโกรธแค้นตรงนี้เป็นมูมานะฟัดกับกิเลสขาดสามารถลงไปด้วยความโกรธแค้นอันนี้แหละจำเอานี่ได้ชนะกิเลสตัวนี้แหละตัวน้ำตาร่วงบนภูเขา โกรธแค้นในกิเลสอยู่ในหัวใจฟาดกันแล้วจนกระทั่งกิเลสพังเลยทีเดียวตั้งแต่นั้นมาไม่มีกิเลสตัวใดจะมาทำให้โกรธให้แค้นอีกเลยหมด นั่นจำได้ไหมถ้าพุทธเจ้าสอนโลกให้บริสุทธิ์มันทำไมจึงไม่บริสุทธิ์ก็เราไม่ทำมันก็ไม่บริสุทธิ์ถ้าทำไปตามพระพุทธเจ้าแล้วบริสุทธิ์ไม่ต้องสงสัยศาสนาเอกไม่เคยหลอกใครลวงใครนะสวากขาสวากขาตธรรมสวากขาโตภควตาสาวตรัสไว้ชอบแล้วเอาเดินตามนี้เถอะนะ จะไม่ไปไหน จะถึงนิพพาน ถ้ากำลังวังชาสามารถจะถึงนิพพานได้พากันจดจำบรรดาบรรดาพี่น้องทั้งหลาย